ได้งานเพื่อนๆ ได้ออกกำลังกายวันนี้นะ ปูที่นอนเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าจะให้ดู อีกทีหนึ่ง โอ้นี่ก็สวยค่ะนี่ของป้าเองนะ ดอกนี้หอมหอมค่ะแต่แฟนแพ้น่ะ เสียดายจังเลย เลยเอา ทำให้มันสวยในบ้านไม่ได้แต่เดี๋ยวป้าจะเอาไปไว้ที่ ที่รถนอนป้านะ หอมเหมือนน้ำหอมเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> ปูที่นอนเสร็จเรียบร้อย เด็ดเลี้ยงลูกเสือไว้ดูเล่นสามตัว ให้เขานอนรอก่อน <laughs> นี่ก็มีค่ะลายเสือนี่อันนี้มันเป็นดอก ป้าชอบลายเสือนะบ้านป้าสังกะสี ลายเสือนะเพื่อนๆแพงแพงกว่าปกติ ไอ้ double โท double สองครั้งเลย ขอเป็นแม่บ้านสักวันก่อนเพื่อนๆวันนี้ป้าทำ เนื้อสเต็ก สูตรของป้าเองนะคะหมักไว้ก่อนตอนเย็นที่จะทำ <laughs> ป้าทุบแล้วแหละ ทุบให้มันนุ่ม ทำเนื้อสเต็ก ไอ้ป้าหมักไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้มันนุ่มทุบทุบทุบ ไอ้ตอนเย็นถึงจะทำค่ะสูตรของป้าเองเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยาก <laughs> เริ่มทำแล้วเพื่อนๆ กระทะพอดีเลยกระทะหนึ่งพอดีป้าว่านะ กระทะเหล็กนะเพื่อนๆจะกินกับ กับมันนี่ น้ำราดของเขานะ วันนี้จะไม่เอาสุกเท่าไหร่เพื่อนๆ ถาดที่สองเพื่อนๆ เนื้อฉ่ำดีไหมเพื่อนๆ นี่ของไทยนะ น้ำจิ้มไทย นี่น้ำจิ้มของฝรั่ง อีกจานของป้า ชมดอกไม้กับเพื่อนๆ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะเพื่อนๆ ยังสว่างอยู่เลย เมื่อเช้าป้าทำความสะอาด เออ ทำความสะอาดไอ้รถนอนป้าแล้วก็ปูที่นอน <laughs> ปูที่นอนต้อนรับ เพื่อนจะมาเที่ยวหา นี่ดอกไม้นะหอมหอมหอมเพื่อน หอมมากๆเลย <laughs> ป้าปูที่นอน ไว้ให้เพื่อนมานอน เลี้ยงเสือไว้สามตัวค่ะ <laughs> เลี้ยงเสือน้อยไว้สามตัว ห้าทุ่มครึ่งค่ะ แสงอาทิตย์ยังมีอยู่ค่ะ อีกอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ พระอาทิตย์ไม่ตกดินแล้วค่ะ ความสว่างอยู่ฝั่งนู้นพระอาทิตย์